ถ้าค่า Facebook เป็นชื่อพนักงานและนำใบเสร็จมาเบิกบริษัทถือเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทต้องนำส่งภพ36ไหมบริษัทเราชื่อ A ในไทยจ้างคนที่อินเดียเขียนโปรแกรมให้เราแล้วนำโปรแกรมนี้มาขายต่อให้บริษัทไทยชื่อบริษัท B ถามว่าการจ่ายเงินโปรแกรมเมอร์ที่อินเดียเราต้องเสียภาษีอะไรบ้างและต้องนำส่งภาษีอะไรบ้างคะสรรพากรใช้วิธีการตรวจสอบใบกำกับภาษีซื้อภาษีขายกันอย่างไร ถ้าค่า Facebook เป็นชื่อพนักงานและนำใบเสร็จมาเบิกบริษัทถือเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทต้องนำส่งภพ36ไหมนะครับ Facebook เป็นชื่อพนักงานเนี่ยนะครับก็จะต้องมีใบมอบนะครับมอบหมายงานว่าพนักงานคนนี้ออกแทนบริษัทนะครับนะก็สามารถที่จะมาเป็นรายจ่ายของบริษัทได้นะครับก็เช่นเดียวกันนะถ้าเกิดว่า เรา ใบเสร็จมันออกในนามบริษัทมาจากต่างประเทศเนี่ย นะครับก็ถือว่าเป็น กิจการที่เราจะต้องนำส่งภพ36นะครับแต่ถ้าเป็นชื่อพนักงานนะครับ จ่ายไปนะครับแล้วใบเสร็จจากต่างประเทศออกมาเป็นชื่อพนักงานเนี่ย นะมันก็ แล้วพนักงานคนนั้นไม่ได้เป็นผู้ประกอบการในระบบ VAT เนี่ยเราก็ต้องจ่ายไป107 บาทเหมือนสไลด์นะครับชุดที่2ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับก็ต้องไปดูรายละเอียดนะครับว่าถ้าเป็นชื่อพนักงานซึ่งผมเข้าใจว่าพนักงานคนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในระบบ VAT ฉะนั้นคุณก็ต้องจ่ายไป107 บาทแล้วเวลามาเบิกเนี่ยนะครับคุณก็ถือเป็นรายจ่ายที่107 บาทได้เลย นะครับ บริษัทเราชื่อ A ในไทยจ้างคนที่อินเดียเขียนโปรแกรมให้เราแล้วนำโปรแกรมนี้มาขายต่อให้บริษัทไทยชื่อบริษัท B ถามว่าการจ่ายเงินโปรแกรมเมอร์ที่อินเดียเราต้องเสียภาษีอะไรบ้างและต้องนำส่งภาษีอะไรบ้างคะ รวมถึง การนำมาขายต่อถือเป็นสินค้าถูกไหมนะครับ ตอนนี้เราขายเราจ้างนะครับให้คนต่างประเทศเนี่ยเขียนโปรแกรมให้เราก็ถือเป็นการนำเข้าบริการ นะครับถือเป็นการนำเข้าบริการที่ถ้าเขาเป็นบุคคลเนี่ย นะครับถ้าเขาเป็นบุคคลแล้วเราเนี่ย นะเป็นบริษัท นะครับ แล้วเราก็น่าจะเป็นบริษัทที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มก็ทำเหมือนเดิมนะครับพินก็คือว่า เราก็เวลาจ่ายเงินจ้างค่าเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับค่าเขียนโปรแกรมนี้ก็คือถือว่าเป็นบริการอย่างหนึ่งนะครับฉะนั้น เราก็ จะต้องจ่ายเงินให้อินเดียไปสมมุติว่า 100,000 บาทนะครับอีก7บาทอีก 7,000 บาท 7% เนี่ยก็ไปนำส่งภพ36ที่สรรพากรนะครับก็ถือว่าเป็นต้นทุน นะครับเวลาเราขายให้กับ B ที่เมืองไทยสมมุติเราซื้อมา 100,000 เราไปขายให้ B 200,000 เนี่ย เราก็ถือเป็นสินค้าที่ไม่มีรูปร่างอย่างหนึ่งนะครับเราก็ไปเรียกเก็บภาษีขาย 7% ของราคาที่เราอัพเพิ่มขึ้นไป นะครับก็ภาษีขายหักภาษีซื้อปกตินั่นเองนะครับเพียงแต่แบบภพ36เนี่ยนำมาเป็นเครดิตภาษีขายเราได้นะครับ การค้าสรุปวิเพิ่มเติมอีกนิดค่ะเรื่องการจ่าย e-service นะครับว่าต้องหักณที่อ๋อ withholding tax นะครับแหมเขียนมาแค่นี้นะครับถามว่าการจ่ายค่าบริการไปต่างประเทศเนี่ยนะครับเราจะต้องเสีย นะครับ ต้องหักณที่จ่ายไหมถ้ากรณีที่เราเป็นบุคคลธรรมดาก็ไม่ต้องนะครับแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลคุณก็ต้องดูว่าบริการนั้นเป็นอะไร นะครับถ้าบริการนั้น เป็นบริการโฆษณามันก็เป็น40วงเล็บ8มันก็ไม่เข้ามาตรา70นะครับ40วงเล็บ2ถึง6นะครับแต่เมื่อกี้ถ้าบอกว่าเราซื้อบริการนั้นเป็นบริการการเขียนโปรแกรมซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ ก็อยู่ว่า40วงเล็บ3ก็ต้องหักภงด54 15% เว้นแต่ว่ามีอนุสัญญาภาษีซ้อนอัตราก็อาจจะลดลงกว่านี้นะฉะนั้นถามว่า ทุกครั้งที่จ่ายบริการไปต้องหักไหมก็ต้องไปดูก่อนว่าเราจ่ายบริการนั้นน่ะมันเป็นเงินได้ประเภทไหนนะครับ สรรพากรใช้วิธีการตรวจสอบใบกำกับภาษีซื้อภาษีขายกันอย่างไร นะครับ ที่จริงเวลาเรา โดนหนังสือนะครับเรียกตรวจสอบจากสรรพากรเนี่ยเขาจะบอกว่าอยากจะตรวจสอบอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าเราถามว่าจะตรวจสอบภาษีซื้อภาษีขายยังไงเนี่ยนะครับถ้าในด้านฝั่งภาษีซื้อเนี่ยเขาก็จะตรวจว่าไอ้ภาษีซื้อที่เราไปขอเครดิตไว้เนี่ย1มันเป็นใบกำกับภาษีที่ถูกต้องตาม 86/4 ไหมนะครับ2ใบกำกับภาษีเนี่ยมันเป็นต้นฉบับหรือสำเนานะครับซึ่งต้องใช้ต้นฉบับเท่านั้นนะครับแล้วก็ ภาษีซื้อเนี่ยเขาก็ พิสูจน์ถ้าเขามีสงสัยเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมมีการจ่ายซื้อสินค้าเป็นเงินสดจำนวนมากก็อาจจะดูได้ว่าเอ๊ะรายการนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นจริงนะครับหรือเป็นใบกำกับภาษีที่มีข้อบกพร่องหรือว่ามีปัญหานะครับหรือการซื้อสินค้าต่างๆเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมของกิจการแม้จะเป็นใบกำกับภาษีจริงๆก็ตาม นะครับเช่นเราทำกิจการโฆษณานะครับแต่บิลที่เราซื้อมามีบิลปูนบิลเหล็ก นะครับทั้งๆที่ไม่ได้ต่อเติมออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเอาใบกำกับเหล่านี้มาเคลมภาษีเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้ต้องระวังนะครับว่ารายจ่ายที่ไม่ได้สอดคล้องกับรายได้ของกิจการเนี่ยนะครับก็ต้องระวังนี่คือแนวทางตรวจสอบเบื้องต้นนะครับถ้าจะอธิบายกันแบบนี้นะครับซึ่งมีมากกว่านี้นะคุณมนทาส่วนฝั่งตรวจรายงานภาษีขายถ้าสรรพากรจะตรวจเนี่ยมันก็นึกถึงตัวเราแหละนะครับว่าความครบถ้วนของการออกใบกำกับภาษีครบไหมมีการเรียงลำดับเลขที่ใบกำกับภาษีจาก1ไปถึง100หรือมีการกระโดดไหม นะครับหรือ ตรวจดูซิว่าเอ๊ะทำไมยอดซื้อสินค้าเยอะนะครับภาษีซื้อเยอะแต่ว่าภาษีขายน้อยเหลือเกินแสดงว่าเอ๊ะทำไม มันไม่สอดคล้องกันคุณเครดิตภาษีซื้อตั้งเยอะแต่ภาษีขายแต่ละเดือนเนี่ยไม่มากเลยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าขายสินค้าไม่ออกก็ไปกระทบกับเรื่องสต็อกเขาก็อาจจะเรียกตรวจสต็อกอีกตามมานะครับแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยคุณมนทราเนี่ยไม่ต้องกังวลไปนะครับถ้าเราซื้อขายโดยสุจริตเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลอะไรเอากันตามข้อเท็จจริงนะครับเพียงแต่ว่าการเก็บเอกสารเนี่ยจะต้องชัดเจนนะครับแล้วก็ต้องถูกต้องนะ